สบายดีพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมากินข้าว ข้อยเห็นร้านอาหารเพิ่น ข้อยหัวก็เห็นเพิ่นอาจสิเปิดมาจักมื้อหรือบ่ ข้อยบ่รู้ ชื่อร้านว่าเฮือนหกว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เฮือนหกว่าซั่นว่า เท่เลยว่ะ ไปพี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างเซเว่นริมโขงคือเก่านี่แหละ รถก็จอดอยู่พุ้นเด้อ เห็นบ่ อันนั้นก็สะพานไทยลาว ไปลาว อันนี้ก็เป็นเซเว่นเปิดใหม่ อันนั้นก็พญานาคพี่น้องเอ้ย นี่ร้านนี้ โอ้ อย่างหรูเลย เท่ดี ก็เห็นมันงาม ก็เลยอยากพาพี่น้องมากิน นี่หม่องจอดรถเขาเจ้าดีขนาดเลย ไป มาพี่น้องมา นี่ได้ลาบวัวของบ่าวเพชรเด้อพี่น้อง
นี่ของแซ่บ
อันนี้ของน้องมนต์ มันอิหยังมนต์
แกงเห็ด
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยบาดนี้ เออ แต่แซ่บเนาะ เอากินมานี่แม่เจ้าให้สมใจเจ้า ผักพี่น้องมา แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้องมา
มาพี่น้องมา กินข้าว มีไข่มดแดงอะบ่ บ่มี มาเด้อ มาเด้อ แกงเห็ดหวาน
แม่เขาว่าก็เอาแกงกัน แกงเจ้าไปทั้งพุ่น เอาน้ำพอมาทั้งพุ่น
นะ
ลืมข้าวไปหรอกวะ
ส่วนเรากินข้าวแบบนี้
<laughs> นี่มาขั้นเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตามมาอีก มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยานางคือมันสะจืดปานใดเลย มันคือยานาง
ครับ เป็นเพลงอะไรเนี่ย
เออ เลย เสียงเพลงเนี่ยกับ ทูๆ ไทยๆ ไปหน่อย
ยำหน่อยพี่น้องเอ้ย
เผ็ด มันเผ็ด มันฮ้อน มันฮ้อน มันเผ็ด
ครับ มันฮ้อนเลยแม่
เขายังตำป่า แค่นั้น แต่มันหยัง
ทอดไก่
โอ้ย ลงไปเลย
แกงเห็ดมันก็แซ่บแต่ว่า
อืม
เนาะพี่น้องเลย
ใส่ผักหวานมัน กูมื้อนี้เฮ็ดอันนี้
อืม
ทั้งผัดก็ได้แกงก็ได้
อืม
อากาศมันบ่ร้อนก็เลยอยู่ได้สบายทั้ง พัดลม3-4ตัว มันบ่เอามั่งช่วงที่เราไประยองอ่ะ
งาน
ปกติอะเวลาอัน10 โมง 11 โมงแบบนี้นั่งบ่ได้ดอกมันอ้าวมันแหม
บรรยากาศงามดีเดี๋ยวไปเห็นนี่โขง เห็นแต่บ้าน เดี๋ยวจะใครมาแดก
เอาไม่ใคร
ไม่ใครหรอก
อืม ลูกบ่อยู่แล้วพ่อแม่หลอกอย่างเดียว
อืม ตายคิดว่าสบายแล้ว เอาพี่น้องช่วงนี้ก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ร้านอาหารทางข้างเนาะ แต่ว่าร้านที่เฮากินน่ะเพิ่นปิดให้เด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเห็นผู้ข่อยถ่ายคลิปเพิ่นปิดให้แต่ว่า ร้านอาหารอีกข้างหลังน่ะพี่น้องมันเป็นร้านอาหารหรือเป็นหยังบุข่อยบ่รู้ข้อยบ่ได้ไปส่องเบิ่ง
ร้านอาหาร
เด้อ เพิ่นเปิดเพลงบัดนี้เฮาก็เลยจำเป็นต้องเอาเสียงออกพี่น้อง เขาก็เลยถ่ายแล้วก็เลยมาสปีดให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อาหารคันได้มาครบเด้ ตอนนี้ก็มาแต่แกงเห็ดใส่ผักหวาน แล้วก็ลาบงัว อันที่เหลือก็แม่นตำป่า กับทอดปีกไก่แม่นบ่ครับแม่
อ่า
เออถ้าทอดปีกไก่ครับตำป่าอยู่พี่น้อง ก็แม่ค้าก็มีอยู่คนสองคนพี่น้องก็เลย กลัวเมนูหนึ่งสิมาข้อยก็จนอิ่ม <laughs> แต่ว่าร้านเราแซ่บแซ่บร้านเฮือนหกอยู่ข้างเซเว่นริมโขง
แล้วก็ตัก
ตั้งหรอก นอกกระดาษก่อน
สอนมัน จะจำให้ละ คนก็ไม่ย่างไรหน่อยหรอก
อืม เดี๋ยวมึงกล้องมาเจ้าก่อน ถ้าแม่นข่อยบ่ได้ ขาข่อยมันสั่นเนี่ยทำนี่พอดีเลย นี่แซ่บกว่าเนาะเพิ่นเนาะ
มักอาหารแบบนี้
มันมักอาหารแบบนี้เลย อืม รสหอนๆนี่ไง อยู่คอ แซ่บ
แม่ค้าเอ้ยแม่ครัวคนเดียว
ครับ <laughs> ครับมันกินแล้วของอิ่มแล้วพี่น้อง
ตำปลา
อืม กินยัง
อืมกินเบิ่งอ่ะ
ยอดบอก
อืม
อืม มันแซ่บถึงใจ หอมปลาแดก
สีสันก็น่ากิน
อืม เอามัน ตำป่า
ไข่นกกระทา
อ่าแบบ ครับขอบคุณครับเอาบัดนี้ เห็นมาเนี่ย
ไก่ทอด
นี่บัด
โคตรโพนะสองผัวเมียนี่
เออ เห็นบัด เนี่ยเขาเจ้าว่า ตั้งมายานบ่อิ่มเด้อ
มันเป็นยังมีลูกชายอยู่เรือน
เออ
กินบ่เบิดข่อยก็ห่ออยู่แล้วข่อยคนมัก
โอ้เยี่ยมขอโทษได้พี่น้องเยี่ยมแล้วบ้าง
ห่อ
เยี่ยมเลย โอ้ยหอน เห็นดู อืมฮ้อนขนาดเลยมันทอดไหม้ไหมเลย
เครื่องแน่นเลย ไปเยอะมากเลย
อืม
ตำตีนตำปลาตีน ตำเล็บมือนาง ตำป่าเล็บมือนางนี่นี่
อืม ขออนุญาตใช้มือแล้วพี่น้อง กินอิ่มละ ขอขี้มูกแตกแล้วพี่น้องอิ่มแล้วคอยไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว เธอเพชรต้องหอน โอ้ย
เส้นหมูหุ่มแล้วก็พอ
เออ ย่างหลายแกงเห็ด
มามาพี่น้องมา แซ่บถึงใจ งานบ้านๆ
คักขนาด สาวมน แล้วสิกินอยู่ เบิ่งกล้องให้เพิ่นก่อนพี่น้องว่ายามมันดับนะการเกิน10 นาทีแล้วมันสิดับ
กินบ่เบิดดอก
เออมันฮ้อน พี่น้องเบิ่ง อันนี้สภาพหลังใหม่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอันนี้ แซลมอนจัดเต็ม
ความสุข เล็กๆน้อยๆ
เออ
หาเงินมาได้ก็ซื้อกิน บ่มีก็อยู่เรือน ตายไปก็สิบ่ได้กินหาผู้สิทานหาก็บ่มี ความสุขครอบครัว มีแค่นี้แหละพี่น้อง หาเงินมาเพื่อหยังกินเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
เบอ
โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ